เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ Toyota Altis ครับคันนี้รถบ้านครับสวยกริบไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ สีสันเดิมบางเงาฉ่ำรอบคันสภาพดีมากเจ้าของดูแลดี หนึ่งจุดหก อี ครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ช่วงล่างดี ปีศูนย์สอง เกียร์ธรรมดาครับโอนได้ปกติเลยเจ้าของรับประกันการโอนไม่แก๊สครับไม่เคยแก๊สไม่เคยแท็กซี่ขายในราคาแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ครับสุดคุ้มเลยราคานี้ทะเบียนสวยด้วยนะครับ พร้อมชุดเครื่องเสียงครับพร้อมตู้ซับ อย่างหล่อไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับคุ้มค่าคุ้มราคามากครับคันนี้ เครื่องเดิม สาม แซด แซด เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า ระบบเบรก เอ บี เอส รถสวยไม่มีชนหนักครับ ตำหนิสีมีซีดบ้างบางชิ้นเท่านั้นเอง คันหน้าเดิมๆครับตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คเดิมๆโรงงานเลยไม่มีรอยชนหนักไม่มีรอยซ่อมสี แม็กสวยครับสเกิร์ตล่างรอบคัน สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับรถสวยๆถูกๆเครื่องเล่นเสียงครับจอสัมผัสมีแอมปี้มีซับมีแผงซาว เบาะผ้าสภาพดีไม่ขาด แผงประตูตัดลายไม้ด้วยนะครับห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าข้างหลัง รถสวยครับพร้อมใช้ เล่มรอเล่มสองสัปดาห์ครับรอเล่มจากธนาคารจากไฟแนนซ์สองสัปดาห์เจ้าของรับประกันการโอน สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเซ็นสัญญากันให้เรียบร้อยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ พิกัดดูรถอยู่ห้วยขวางครับหรือห้างบิ๊กซีรัชดาก็ได้นัดหมายกับเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ